หน้าหนึ่งเช้านี้ สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย จริงจังกับภัย จริงใจกับคุณ ไปรษณีย์ไทยส่งทุกความสัมพันธ์สู่ทุกความสำเร็จ และขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
หน้าหนึ่งเช้าวันนี้นะคะ คุณกีตาร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ตุ้มค่ะ
ค่ะ
เราจะเริ่มกันที่ข่าวแรกนะไปที่ดสเขาไปรวบผู้กองปอยเปตคุณผู้ฟังนะตัวการ call center ใช้ เอ ไอ ปลอมเป็นหน้าตำรวจนะคะเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีหรือว่าดส เขาร่วมกับตำรวจไซเบอร์ไปจับกุมชื่อนายบุอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะโดยไปจับได้ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในพื้นที่ของจังหวัดสระแก้วนะคะทางพันตำรวจตรียศนินประเสริฐโสภาค่ะสารวัตรกองกำกับการของดสเนี่ยท่านก็เปิดเผยว่าขบวนการนี้มีพฤติกรรมเหมือนแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นหลอกให้ผู้เสียหายติดตั้งโปรแกรมควบคุมโทรศัพท์ค่ะจากนั้นก็จะใช้โอกาสโอนเงินจากบัญชีของผู้เสียหายไปยังบัญชีม้าของเครือข่ายต่างๆของตนน่ะนะคะโดยผู้ต้องหารายนี้ถูกติดตามตัวมาพักใหญ่แล้วนะเนื่องจากหลบหนีไปอาศัยอยู่ชายแดนปอยเปตสระแก้วค่ะจากการสอบสวนก็ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหานะโดยอ้างว่าถูกนายทุนชาวจีนหลอกไปทำงานนะถูกบังคับให้สแกนใบหน้าเพื่อนำไปใช้กับเทคโนโลยี เอ ไอ ในการปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะอย่างไรก็ตามทางเจ้าที่เนี่ยมีการส่งตัวให้กับตำรวจไซเบอร์เพื่อดำเนินคดีแล้วก็สืบสวนขยายผลเพื่อจับกุมผู้ร่วมขบวนการต่อไปค่ะ
ถามข่าวถึงคุณวรวุฒินะคะ รถแบตเตอรี่หมดสายพ่วงไม่มีกระบะ สองทอผู้เท่าสอเสือหกแปดศูนย์สอง ขอความช่วยเหลือมาจากถนนเคหะรามคำแหงปากซอยสอง หรือว่าซอยรามคำแหงซอยหนึ่งร้อยเก้าทับสอง จอดอยู่ถนน อยู่ภายในซอย รามคำแหงหนึ่งร้อยเก้าสิบทับสอง ปากซอยเคหะรามคำแหงซอยสอง แบตเตอรี่หมดสายพ่วงไม่มีหนึ่ง อ่าสองทอผู้เท่าสอเสือหกแปดศูนย์สองขอความช่วยเหลือมาตั้งแต่เวลาห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาที คุณวรวุฒิส่งข่าวความคืบหน้าด้วยนะคะ ค่ะคุณกีตาร์เชิญต่อค่ะ
แล้วก็อีกข่าวหนึ่งเป็นความคืบหน้าเหตุพลทหารยิงชาวบ้านเจ็บสองรายก่อนที่จะยิงตัวเองเสียชีวิตนะคะเมื่อวานนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะนายชำนาญชื่นตาแล้วก็มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ใต้บังคับบัญชานะคะ ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุภายหลังที่รับแจ้งมาช่วงตีหนึ่งสามสิบนาทีของเมื่อวานนี้นะวันเดียวกันกับที่พลทหารเนี่ยใช้อาวุธปืนยิงประชาชนในพื้นที่บ้านเขื่อนแก้วตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ค่ะส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายก็คือนายอนุวัฒน์สินชัยอายุสามสิบสองปีชาวบ้านเขื่อนแก้วถูกกระสุนปืนทะลุปอดด้านขวาอาการสาหัสแต่ยังรู้สึกตัวนะคะเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสุรินทร์แล้วก็นายวุฒนานาประโคนอายุสามสิบห้าปีคนนี้ได้รับบาดเจ็บจากเศษกระจกที่เท้าซ้ายอาการปลอดภัยค่ะเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลประสาทโดยขณะนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะส่วนผู้ก่อเหตุก็คือพลทหารรัฐภูมินะซึ่งมีอาวุธปืน เอ็ม สิบหก กับกระสุนติดตัวนะคะหลังก่อเหตุก็มีการหลบหนีจากที่เกิดเหตุต่อมาเจ้าที่หลายฝ่ายก็ร่วมกันติดตามตัวนะแล้วก็ได้รับความคืบหน้า สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของเมื่อวานนี้ก็คือพบศพของพลทหารรัฐภูมิอยู่ข้างคลองส่งน้ำห่างจากสถานที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรค่ะก็มีการเข้าไปชันสูตรพลิกศพเบื้องต้นสันนิษฐานว่ายิงตัวเองเสียชีวิตหลังจากก่อเหตุนะคะโดยขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนของเจ้าที่ตำรวจนะเพื่อที่จะดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายส่วนรายละเอียดความคืบหน้าเดี๋ยวจะมีการแจ้งให้ทราบต่อไปค่ะ
อีกคนหนึ่งนะคะที่ถามข่าวถึงคือคุณพัฒ นะคะขอ ความช่วยเหลือมา รถสตาร์ทไม่ติดค่ะ โตโยต้ารถยนต์นั่งส่วนบุคคลสีขาวสี่กไก่วแหวนหนึ่งแปดศูนย์แปด อยู่ถนนประชาสงเคราะห์ ก่อนถึงซอยประชาสงเคราะห์สี่สิบห้า มาจากฝั่งตลาดห้วยขวางนะคะก่อนถึงซอยประชาสงเคราะห์สี่สิบห้าเล็กน้อยสี่กไก่วแหวนหนึ่งแปดศูนย์แปด ขอความช่วยเหลือมารถสตาร์ทไม่ติดค่ะ เบื้องต้นลองพ่วงแบตดูแล้ว แต่ก็ยังสตาร์ทไม่ติดอยู่น่าจะเป็นปัญหาปัญหาเรื่องอื่นนะคะก็ขอความช่วยเหลือมาตอนห้านาฬิกาขอถามข่าวถึงคุณพัฒน์ด้วยตอนนี้มีความคืบหน้าหรือไม่คืบหน้าอย่างไรส่งข่าวกันหน่อยนะคะ ค่ะคุณกีตาร์เชิญต่อค่ะ
ไปดูข่าวทางฝั่งของกกต.กันบ้างนะคะคุณผู้ฟังเมื่อวานนี้เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกายี่สิบหกนาทีคณะกรรมการสรรหากรรมการองค์กรอิสระที่มีประธานศาลฎีกาประธานศาลรัฐธรรมนูญประธานศาลปกครองสูงสุดค่ะประธานสภาผู้แทนราษฎรและผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนะคะและผู้แทนจากที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาและที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดนั้นมีมติให้ความเห็นชอบบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อดำรงตำแหน่งคณะกรรมการการเลือกตั้งสองคน นะก็คือนายอนันต์สุวรรณรัตน์ค่ะอดีตปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กับนายณรงค์รักร้อยนะอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร นะโดยหลังจากนี้เนี่ยกระบวนการส่งรายชื่อให้สมาชิกวุฒิสภาให้ความเห็นชอบต่อไปนะคะเนื่องด้วยนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.และศาสตราจารย์สันทัศน์สิริอนันต์ไพบูลย์นะกกต.จะพ้นจากตำแหน่งตามวาระนะไปแล้วเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะที่ผ่านมาซึ่งตามกฎหมายเนี่ยกำหนดเอาไว้ให้ดำเนินการสรรหากรรมการใหม่ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ก่อนที่กรรมการจะครบวาระค่ะ
คุณสิรินทิพย์ แจ้งแทนชาวญี่ปุ่น เขาลืมโทรศัพท์มือถือ iPhone สิบสาม ตัวเครื่องสีน้ำเงิน นะคะใส่เคสสีดำ ลืมไว้บนรถแท็กซี่เขียวเหลืองขึ้นจากห้าง เอ็มสเฟียร์ สุขุมวิทมาลงสุขุมวิท ยี่สิบสาม ตอนสี่ทุ่มครึ่ง ของวันที่ สิบห้า สิงหา คุณสิรินทิพย์ แจ้งแทนชาวญี่ปุ่น เขาขึ้นแท็กซี่แล้วลืมโทรศัพท์มือถือตัวเครื่องสีน้ำเงินนะคะเป็น iPhone นะคะ iPhone สิบสาม ตัวเครื่องสีน้ำเงิน แล้วก็ใส่เคสสีดำขึ้นแท็กซี่จากห้าง เอ็มสเฟียร์ สุขุมวิทมาลงสุขุมวิท ยี่สิบสาม เมื่อคืนนี้ค่ะ ประมาณสี่ทุ่มครึ่ง นะคะ คุณแท็กซี่ช่วยตรวจสอบหน่อยนะคะ คุณกีตาร์เชิญต่อค่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้มีข่าวจากที่ประชุมคณะกรรมการการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะคะนำโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะก็มีการเปิดเผยออกมาว่าเมื่อวานเนี่ยนะมีการพิจารณาเสนอโครงการฟื้นฟูหนังใหญ่ โดยชุมชนหนังใหญ่ในประเทศไทยเพื่อเสนอขึ้นทะเบียนต่อยูเนสโกในบัญชีประเภทแผนงานโครงการแล้วก็กิจกรรมที่มีการสงวนรักษาที่ดีนะคะเนื่องจากหนังใหญ่เนี่ยเป็นศิลปะการแสดงไทยทำจากหนังวัวหรือหนังควายคุณผู้ฟังจัดแสดงกลางแจ้งในพระราชวังวัดหรือว่าหมู่บ้านค่ะโดยใช้แสงกองไฟเนี่ยส่งผ่านส่องผ่านจอผ้าแล้วก็เล่าเรื่องของรามเกียรติ์จากรามายณะมีมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่สิบห้านะคะแต่ว่าปัจจุบันใกล้สูญหายเหลือเพียงสามชุมชนที่ยังสืบทอดต่อก็คือที่วัดขนอน ราชบุรี วัดบ้านดอนที่จังหวัดระยอง แล้วก็วัดสว่างอารมณ์ที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ดังนั้นการฟื้นฟูหนังใหญ่เนี่ยจึงเป็นตัวอย่างการรักษามรดกทางวัฒนธรรมให้มีชีวิตนะ แล้วก็เผยแพร่ทั้งระดับท้องถิ่นระดับชาติแล้วก็นานาชาตินะ เพราะฉะนั้นอันนี้อยากจะให้ประชาชนคนไทยก็เป็นกำลังใจนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาก็จะมีการส่งเรื่องนะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการหารายละเอียดรวบรวมข้อมูล แล้วก็ทำไปตามขั้นตอน เดี๋ยวเขาจะมีการเห็นชอบนะ ครม.จะเห็นชอบแล้วก็เสนอต่อยูเนสโกเนี่ยภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ
เอ่อคุณธราทัศน์บัวสายแท็กซี่จิตอาสาททหารออ่างสี่หกศูนย์ ผู้โดยสารลืมกล้องถ่ายรูปยี่ห้อแคนนอน นะคะไว้บนรถแท็กซี่ของคุณธราทัศน์พร้อมคืนนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นของผู้โดยสารท่านใด นะคะ เจอตอนสามทุ่มของวันที่สิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมา ครับคุณธราทัศน์บัวสายแท็กซี่ สีชมพูคาดเขียวททหารออ่างสี่หกศูนย์ บอกว่าผู้โดยสารลืม กล้องถ่ายรูป นะคะ ยี่ห้อแคนนอน ไม่แน่ใจว่าเป็นของผู้โดยสารท่านใด อืม ผู้เป็นเจ้าของก็ หารายละเอียดของกล้องมานะคะ ให้ให้ทราบด้วยนะคะมาติดต่อรับคืนได้เลยเป็นกล้องสีอะไร ใส่กระเป๋าใส่ กระเป๋าใส่กล้องสีอะไรยังไงนะคะ ลืมไว้บนรถแท็กซี่ขึ้นจากไหนลงไหนคนที่เป็นเจ้าของจริงนี่จะบอกได้ นะคะ ก็ติดต่อมาที่หนึ่งหกสี่สี่ได้เลยค่ะ คุณกีตาร์ต่อเลยค่ะ
ไปต่อกันเรื่องของภาษีกันบ้างนะคะ โอ้คนไทยอาจจะต้องฟังข่าวนี้กันสักนิดนึงนะ เพราะว่าคนที่ไม่เคยจ่ายมาก่อนเนี่ย ก็อาจจะมีงงๆอยู่เหมือนกันค่ะ เมื่อวานนี้นาย เอ่อ รวรนแสงสนิทค่ะ ปลัดกระทรวงการคลังนะเปิดเผยว่าทางกระทรวงการคลังเนี่ยได้พัฒนาฐานข้อมูลขนาดใหญ่หรือว่า Data Lake นะคะ เพื่อให้ข้อมูลทุกอย่างอยู่บน ฐานข้อมูลเดียวกันนะจากปัจจุบันที่มีข้อมูลสวัสดิการของรัฐกระจัดกระจายอยู่ในหลายหน่วยงาน เช่นการเสียภาษีอยู่ที่กรมภาษีบัตรสวัสดิการนะก็อยู่อีกที่หนึ่งนะเพื่อให้รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณมาดูแลได้อย่างตรงจุดมากขึ้นค่ะ ซึ่งปัจจุบันกระทรวงการคลังเนี่ยเขามีข้อมูลครอบคลุมแล้วกว่า หกสิบจุดแปด ล้านคน แล้วก็ หกแสน กิจการด้วยกัน ซึ่งจะนำข้อมูลดังกล่าวไปสนับสนุนนโยบายสวัสดิการในลักษณะ Negative Income Tax นะคะ หรือว่าภาษีเงินได้ติดลบนะ โดยวางเป้าหมายให้สามารถเริ่มใช้ได้จริงเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ส่วน Negative Income Tax เนี่ยนะ หรือแนวคิดภาษีเชิงลบเนี่ยคือระบบที่ให้ประชาชนทุกคนต้องยื่นแบบภาษีคุณผู้ฟัง แม้มีรายได้น้อยกว่าค่าลดหย่อนนะที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ เพื่อให้รัฐเนี่ยใช้ข้อมูลรายได้คัดกรองสิทธิสวัสดิการอย่างแม่นยำมากขึ้นนะถ้ารายได้คุณสูงกว่าเกณฑ์นะหรือสูงกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปี ก็เท่ากับจ่ายภาษีตามปกติ แต่ถ้าเกิดว่ารายได้ของคุณเนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์นะเท่ากับไม่ต้องเสียภาษี เพราะไม่ต่างจากภาษีติดลบ แล้วก็จะได้เงินช่วยเหลือจากรัฐแทนนะคะ อันนี้คร่าวๆค่ะ
ตอนนี้มาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะ อันนี้ถนนราชพฤกษ์ค่ะ ปิดการจราจรเพื่อปรับปรุงพื้นที่ผิวการจราจร ถนนเลียบทางรถไฟตลิ่งชัน ทำงานสองเดือนนะคะ เก้าสิงหาเป็นต้นไป จุดที่ทำการ ปรับปรุงพื้นผิวการจราจรคือถนนเลียบทางรถไฟ ลงมาจากถนน เอ่อขออภัยค่ะ ลงมาจากทางด่วนสายประจิมรัฐยา มุ่งหน้ากาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตก หน้าสำนักงานอัยการจังหวัดตลิ่งชัน นะจนถึงถนนกาญจนาภิเษกเลยระยะทาง หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร ปิดการจราจรช่องซ้ายก่อน นะคะ ปิดการจราจรช่องซ้ายก่อน ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนหลังจากทำซ้ายเสร็จแล้วก็จะขยับมาช่องช่องทางด้านขวา คือฝั่งละหนึ่งเดือนคุณผู้ฟัง จุดที่ทำการก็คือทำการปรับผิวการจราจรก็คือถนนเลียบทางทางรถไฟ จุดก็คือลงจากทางพิเศษประจิมรัฐยามุ่งหน้ากาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตก ช่วงหน้าสำนักงานอัยการจังหวัดตลิ่งชันจนถึงกาญจนาภิเษกระยะทางประมาณกิโลเมตรเศษๆนะคะทำสองเดือน ฝั่งละหนึ่งเดือนซ้ายเดือนขวาเดือนตอนนี้เริ่มทำช่องซ้ายก่อนนะคะ คุณกีตาร์ต่อเลยค่ะ
เราไปดูข่าวเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา แล้วก็เมื่อวานนี้กองทัพบกเขาออกมาแถลงนะซัดกัมพูชานะคะ บิดเบือนเรื่องของการนำทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง โจมตีฝ่ายไทยจนกำลังพลของเราเนี่ยบาดเจ็บถึงห้านายนะแต่ว่าอ้างว่าไทยเนี่ยจัดฉากค่ะบอกยืนยันเป็นไปไม่ได้นะเผยพบภาพคลิปที่ได้มาในทางลับเนี่ยเป็นคำสนทนาภาษากัมพูชาที่ปรากฏว่าเป็นการเก็บระเบิดเพื่อเคลื่อนย้ายไปติดตั้งที่ใหม่โดยทหารกัมพูชาเองนะคะ เผยว่าทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเตรียมนำทูตลงพื้นที่จริงในวันนี้นะคะคุณผู้ฟัง นะแล้วก็เราต่อเนื่องกันจากกองทัพภาคที่สองที่เมื่อวานเขามีการสรุป สถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะก็ปรากฏว่าพบโดรนของกัมพูชาในพื้นที่ชายแดนเนี่ยสามสิบเจ็ดลำนะพื้นที่ตอนใน สิบสาม ลำค่ะ อีกทั้งยังพบตรวจพบแสงอินฟราเรดนะ สิบ จุด คาดว่าจะมีการเพิ่มกำลัง แล้วก็ย้ำไทยยึดมั่นข้อตกลงของการประชุม จี บี ซี นะคะ เมื่อวานก็มีการ สรุปสถานการณ์นะในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาโดยภาพรวมเนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือตรวจพบโดรนตามแนวพื้นที่ชายแดนนะสามสิบเจ็ดลำด้วยกันนะคะแล้วก็ เรื่องของการพบแสงอินฟราเรดสิบจุดกำลังเคลื่อนที่จากหลังเขาพนมประสิทธิโส นะขึ้นไปบนเขา ห่างจากจุดตรวจประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรค่ะคาดว่าจะมีการเพิ่มกำลังนะฝ่ายไทยเองก็คงมีการตรึงกำลังที่ฐานปฏิบัติการในเขตอธิปไตยของไทยนะมีการเตรียมพร้อมแล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยยึดมั่นตามข้อตกลงของการประชุม จี บี ซี ค่ะ
วันนี้มีคอนเสิร์ตนะคะ สิบหก สิบเจ็ด วันนี้กับพรุ่งนี้สน.หัวหมากฝาก หลีกเลี่ยงเส้นทางเลยนะคะ ถนนที่จะเกี่ยวข้องโดยตรงนี่ก็คือนี่รามคำแหง พระรามเก้า รามคำแหงซอยยี่สิบสี่ นะคะถนนหัวหมาก ถนนถาวรวัฒน์ สิบหกกับสิบเจ็ดมีจัดกิจกรรมคอนเสิร์ต ที่สนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถาน นะคะคนมาเต็มเลยเหมือนกันแหละคอนเสิร์ตนี้นะคะ คงจะหลักหลายหมื่นนะคะ อขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะไม่เป็นไรค่ะไม่ใช่ เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจทำนะเจ้าหน้าที่ตำรวจมีหน้าที่ แก้ไขปัญหาให้นะคะ คอนเสิร์ตนี้โชว์ตอน ทุ่มหนึ่ง นะคะ คนประมาณสามหมื่นคนนะ ที่ราชมังคลากีฬาสถานมีคอนเสิร์ตวันนี้กับวันพรุ่งนี้เนาะหลีกเลี่ยงเส้นทางเส้นทางที่ดิฉันบอกคือรามคำแหง พระรามเก้ารามคำแหงซอยยี่สิบสี่ถนนหัวหมากถนน ถาวรวัฒน์ อาจจะรวมถึงซอยมหาดไทยด้วยนะคะ ก็ซอยเทพลีลาก็จะน่าจะมีปัญหาเหมือนกัน คุณกีตาร์เชิญต่อค่ะ
เราไปอัปเดตเรื่องของการงดบินโดรนนะที่ทางกบทเนี่ยเขาขอความร่วมมืองดบินในช่วง สามสิบ กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานั้นล่าสุดสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือกบทหรือว่า ซี เอ เอ ที นะคะเขาออกประกาศฉบับที่สี่นะอนุญาตให้ทำการบินหรือว่าปล่อยอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินหรือโดรนเนี่ยทุกประเภทได้ภายใต้เงื่อนไขพื้นที่ห้ามบินนะตั้งแต่ สิบหก สิงหาคมจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะตามที่หน่วยงานด้านความมั่นคงเขาขอความร่วมมือเพื่อป้องกันความเสี่ยงด้านความมั่นคงและความปลอดภัยของประเทศค่ะจากสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ต่างๆได้นะ แต่ว่านอกจากที่เขาจะอนุญาตให้บินได้แล้วนะคะ แต่ยังมีเงื่อนไขสำคัญก็คือข้อแรกเนี่ยโดรนทุกประเภทสามารถทำการบินได้ ยกเว้นพื้นที่ที่กำหนดตามประกาศค่ะ ก็คือจังหวัดชายแดนที่ประ ประกาศกฎอัยการศึกนะหรือมีกองกำลังปฏิบัติการภาคพื้นนะคะ ได้แก่สระแก้ว ตราด บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ จันทบุรี สุรินทร์ แล้วก็อุบลราชธานีนะ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี อำเภอเมือง จังหวัดระยอง แล้วก็รัศมี เก้า กิโลเมตร รอบสนามบินนะ จุดขึ้นลงอากาศยานทุกแห่ง รวมไปถึงพื้นที่หน่วยงานความมั่นคง ประกาศเป็นการเฉพาะเพิ่มเติมนะ ผู้ใช้งานก็สามารถตรวจสอบพื้นที่อนุญาตได้ในแอปพลิเคชันของ ยู เอ เอส Portal นะคะ แล้วก็โดรนทุกประเภทเนี่ยจะต้องแจ้งข้อมูลนะ พื้นที่ที่ปฏิบัติการบินวันเวลาวัตถุประสงค์การปฏิบัติการบินล่วงหน้าไม่น้อยกว่า สาม วัน ก่อนการปฏิบัติการบินทุกครั้ง ที่สำคัญคือทำการบินได้นะ ตั้งแต่ หกโมงเช้าไปจนถึง หกโมงเย็นเท่านั้น งดบินในเวลากลางคืนทุกกรณีค่ะแล้วก็ในพื้นที่ที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ห้ามบินตามประกาศเนี่ยก็สามารถขอปฏิบัติแตกต่างจากเงื่อนไขได้ค่ะ
เมื่อคืนนี้มีไฟไหม้บ้านนะคะ คุณผู้ฟังตอนประมาณสี่ทุ่มครึ่ง เอ่อ จุดเกิดเหตุก็คือซอยกรุงเทพกรีฑา แปด แยกหก นะคะ ไหม้บ้านเดี่ยว นะคะ ซึ่งเป็นบ้านคอนกรีตสองชั้น นะคะ ต้นเพลิงเกิดที่ชั้นบน ลุกไหม้เครื่องปรับอากาศ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้ง นะเสียหายประมาณ สิบหก ตารางเมตร นะคะ ข้อสันนิษฐานเบื้องต้นสาเหตุไฟไหม้เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรที่ปลั๊กไฟต่อพ่วง นะไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะ อันนี้เพลิงก็สงบไม่ได้ลุกลามบ้านเรือนอื่นที่อื่นด้วยนะคะ ไม่แค่ตัวเครื่องแอร์แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ คุณกีตาร์ต่อเลยนะคะ
แล้วก็เราจะไปต่อกันที่ข่าวของแพทยสภา ผู้ฟังข่าวนี้เป็นไวรัลในโซเชียลมาสักพักนะคะ แล้วก็ล่าสุดมีอัปเดตจากทางแพทยสภาแล้วนะเมื่อวานพลอากาศเอกนายแพทย์อิทธิพรคณะเจริญเลขาธิการแพทยสภาค่ะ ให้ข้อมูลว่าตามที่มีคนเนี่ยเข้ามาร้องเรียนจำนวนมาก บอกว่ามีผู้ใช้ Facebook ปลอมเป็นแพทย์นะทางแพทยสภาจึงเข้าไปตรวจสอบนะคะ พบเป็นผู้หญิงรายหนึ่งนะที่แอบใช้เลขใบประกอบเวชกรรมของแพทย์ผู้ชายท่านหนึ่ง นะมาแอบอ้างว่าเป็นเลขใบประกอบเวชกรรมของตนเอง อีกทั้งยังพบว่ามีการใช้เอกสารทางราชการทั้ง เอ็ม ดี Card นะคะที่เป็นเลขของผู้อื่นนะนอกจากนั้นก็ยังพบว่ามีการใช้เอกสารที่มาจากหน้าเว็บไซต์ตรวจสอบของทางแพทยสภาด้วย แต่เขามีการสร้างขึ้นมาใหม่โดยนำรูปของตนเองเนี่ยไปใส่ในข้อมูลของแพทย์คนอื่นนะคะ ถือว่ากระบวนการนี้ทำผิดพรบคอมพิวเตอร์ แล้วก็พรบวิชาชีพเวชกรรมนะล่าสุดทางแพทยสภาได้แจ้งความดำเนินคดีในทุกความผิดเรียบร้อยแล้วนะคะ
เจ้าของยังตามหาเจ้าแมวน้อยตัวนี้อยู่ นะคะเขาหายไปจากบ้านหลายวันแล้ว น่าสงสารทั้งเจ้าของแล้วก็เจ้าแมว นะคะเขาคงคิดถึงกันมากนะคะคุณผู้ฟัง แมวชื่อนาวาพันธุ์เปอร์เซียซินซิล่าเพศผู้อายุห้าปีหนักประมาณ สี่ถึงห้า กิโล ขนยาวนะคะเนี่ยค่ะตัวเขาเป็นแมวพันธุ์เปอร์เซียขนยาวหางปุกปุยเลย นะคะตัวเขาเนี่ยเป็นสีตรงหูตรงเบ้าตานี่เป็นสีเทาอ่อนๆ แล้วก็ตรง จมูกตรงแก้มเขาเนี่ยนะคะเป็นเป็นสีขาวแล้วก็ตรงคอใต้คอลงมาตรงท้องนี่เป็นสีขาว หลังเป็นพวงสีเทาอ่อน นะสวยน่ารักมากค่ะคุณผู้ฟัง หายไปจากบ้าน ซอยติวานนท์ยี่สิบห้าหรือว่าซอยแผ่นดินทองห้าสิบเอ็ด ตั้งแต่วันเสาร์ที่เก้าสิงหาคม นี่ก็ ครบสัปดาห์แล้วที่เขาหายตัวไป ใครอุปการะไว้ นะคะ ก็ หรือว่าใครเห็นแมวที่นี่ตรงไหนยังไง แต่เชื่อว่าอาจจะไปอยู่บ้านคนใดคนหนึ่งก็ได้แล้วก็เลี้ยงกันไว้เลยต่อเลย ขอให้เห็นใจตัวแมวแล้วก็เจ้าของด้วยเขาคงคิดถึงกันนะคะ ส่งข่าวมาที่สวพเก้าหนึ่งนะคะสำหรับใครที่อุปการะ เจ้านาวานี้ไว้เนี่ยนะคะ โทรศัพท์มาที่หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหกสี่สี่ค่ะขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะ คุณกีตาร์ต่อเลยนะคะ
แล้วก็เราจะไปที่ข่าวสุดท้ายเป็นเรื่องที่เอาผิดนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะที่บุกรุกแล้วก็แอบเข้ามาอยู่ในสวนสัตว์ตอนกลางคืนนะคุณผู้ฟังตามที่เกิดเหตุการณ์มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแอบเข้ามาอยู่ในพื้นที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะในเวลากลางคืนเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยถือเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎระเบียบของสถานที่นะอาจจะก่อให้เกิดความเสี่ยงแล้วก็ ไม่ปลอดภัยของบุคคล และสัตว์ภายในสวนสัตว์นะคะทางสวนสัตว์เขาเขียวเนี่ยก็ตระหนักถึงความสำคัญของความปลอดภัยและความเชื่อมั่นของประชาชนทุกท่านนะจึงได้ดำเนินการตามมาตรการทางกฎหมายอย่างเคร่งครัดค่ะแล้วก็รัดกุมที่สุดโดยแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะเพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนตอนนี้หากมีความคืบหน้าหรือผลของการดำเนินการเพิ่มเติมเนี่ยก็จะรีบแจ้งให้ประชาชนแล้วก็ผู้ติดตามทราบโดยเร็วที่สุดนะคะแล้วก็ต้องเขาก็บอกว่าทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่แสดงความห่วงใยความรักแล้วก็การสนับสนุนด้วยดีเสมอมาค่ะ
ค่ะนี่คือทั้งหมดของข่าวหน้าหนึ่ง ในเช้าวันนี้นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะ